ต้องการจะไปเที่ยวเฮ้ยใกล้ๆเลย เพื่อนๆที่จะไปจะจะไปเที่ยวปีใหม่นี้นะฮะถ้ายังไม่มีรถใช้รถตู้นะ ผมแนะนำเลยนะฮะรถตู้ใหญ่ๆดีๆแล้วก็ราคาไม่แพงเลยเพื่อนๆครับสภาพดีมากไปลองขับเองเลยเมื่อกี้นี่เองไปออกรถตู้ เบนซ์วีโต้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็เลยเอารถตู้คันนี้มา turn ผมนะครับนะฮะนะครับ นะฮะ HYUNDAI H-1 นะฮะ คันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะฮะเพื่อนๆนะฮะราคา สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเอง รีบมาเอาไปเลยเกียร์ธรรมดาวงเล็บนะเกียร์ธรรมดานะไม่ต้องจุกจิกเลยนะครับเกียร์ธรรมดานะฮะรถปีสิบเอ็ด เกียร์ธรรมดาราคาเหลือ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท แล้วสวยมากๆเลยเป็นรถสองมือนะครับนะครับเพื่อนๆครับเพิ่งได้มาแต่กี้นี้เองขับดีมากๆเอ้าหมุนหนึ่งรอบเลยนะฮะหมุนหนึ่งรอบเลยครับ HYUNDAI H-1 ปีสิบเอ็ดนะครับสวยกริบเลยนะฮะเกียร์ธรรมดานะฮะสำหรับคนที่ชอบ ไปท่องเที่ยวเอาไปทำงานค้า ทำมาค้าขายก็ได้ท่องเที่ยวก็ได้นะฮะเพิ่งจอดตะกี้นี่เองนะครับเพื่อนๆครับสวยกริบเลยนะฮะนะครับเอาไปดูภายในเลยนะฮะเพื่อนๆฮะไปเร็วๆเลยนะครับ นะครับดูภายในเลย เพื่อนๆฮะ ดูภายในเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ดูภายในเลยนะครับเฮ้ยล็อกเปิดกด center lock เลย นะครับดูภายในเลยเพื่อนๆฮะ รถภายในสวยมากเพื่อนๆฮะนะครับใหม่สะอาดสะอ้านดูดีนะครับ ไม่ใช่รถส่งของไม่ใช่รถเอ่อทุกคนนะฮะนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยด้านบนนี่เลขไมล์สองแสนกิโลแท้ๆเพื่อนๆฮะ รถคันนี้รถปีสิบเอ็ดนะรถปีสิบเอ็ด สิบเอ็ดรถ รถสิบสี่ปีนะฮะปีหนึ่งวิ่งไม่ปีหนึ่งวิ่งหมื่นกิโลเองเพื่อนๆฮะนะครับรถสิบสี่ปีปีนึงวิ่งหมื่นกว่ากิโลเองเพื่อนๆฮะถือว่าน้อยมากครับ ไมล์แท้ๆสองหมื่นสองแสนกิโลสองแสนกิโลไปใช้งานได้อีกยาวเลยเพื่อนๆฮะขับดีเครื่องดีแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่าง perfect หมดนะครับเพื่อนๆครับ สภาพดีมากๆเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งภาษีปีหนึ่งแค่พันเดียวเองภาษีปีละพันเดียวเองเพื่อนๆฮะที่สำคัญเป็นเกียร์ธรรมดาเพื่อนๆเอาไปใช้กันเลยพลาสติกยังไม่แกะเลย และน่าใช้มากๆราคาแบบนี้ไม่ค่อยเจอเพื่อนๆฮะไม่ค่อยเจอนะครับ รถสวยนะไม่มีชนนะฮะนะครับเพื่อนๆครับรับประกันเลขไมล์แท้นะครับอ้าวถ่ายนี่หน่อยเฮ้ยรูปหล่อ รถสวยมากนะฮะโอ้โห ดูเด็ นะรถทุกอย่าง เดิมๆเลยเพื่อนๆฮะไม่เคยชนอย่างแน่นอนนี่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 เพื่อนดู
ซินดี้สวัสดีค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับพี่ซินดี้ครับนะฮะนี่รถเราเดิมจริงๆนะฮะสภาพเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ซื้อรถที่นี่ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากถุงทะเบียนสภาพดีมากเลยเพื่อนๆฮะป้ายแดงคันนี้ล้านหนึ่งกว่าวันนี้เหลือสามแสนพลาสติกยังไม่แกะเลยเพื่อนๆฮะ นี่พลาสติกไม่แกะเลยเพื่อนดูเด็ทุกอย่างเป็นรถบ้านแท้ๆเลยไว้รับส่งคุณพ่อคุณแม่รับส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ รับส่งคุณพ่อคุณแม่ไปไปเที่ยวไหว้พระนะครับเพื่อนๆครับนะสวยมากนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะฮะถ้าคุณใช้นะฮะบอกให้เลยว่าได้ใหญ่ได้กว้างได้ประหยัดเครื่องยนต์ดีเซล นะฮะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับคุ้มค่าเบาราคาคันเบอร์เริ่มเทิมเลยราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเองนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโล รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้นี่ด้านหลังไว้ถุงก๊อฟได้วางของได้เบาะพับได้หมดเลยเพื่อนๆฮะ นะครับเพื่อนๆคุ้มมากๆรถไม่มีชนเราขายของดีเกรด เอ รถไม่มีชนเพื่อนๆ สวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องหน่อยนะครับดูห้องเครื่องหน่อยนะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยรถน็อตด้านหน้าไม่เคยขยับเลยรถสวยมาก เพิ่งซื้อตะกี้นี้เองนะครับ ลูกค้าไป turn เบนซ์วีโต้ เบนซ์ใหม่เบนซ์แวนนะครับเลยออก ออกกับผมไปนะฮะนะครับเลยเอารถมารถมา turn กับเรานะครับเพื่อนๆครับรถสวยมาก เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะเข้าศูนย์ตลอดนะครับ นะฮะสภาพดีมากๆเลยเป็นรถบริษัทด้วยนะฮะ นะครับเจ้าของเองใช้งานเองนะฮะนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องกังวลเลยโดนหลอกโดนย้อมแมวรถสวยจริงๆเครื่องโคตรเพราะเลยเพื่อนดูดินะฮะ เอาเพื่อนๆนะราคานี้เนี่ยไม่แพงเพื่อนๆฮะแล้วก็น่าใช้มากนะครับ นี่เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับนะฮะเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยโอนที่ไหนเดี๋ยวผมตรวจให้ดูนะครับเพื่อนๆฮะ โอนที่ไหนนะฮะเพื่อนๆฮะ โอนที่ตลิ่งชันนี่เองนะครับ โอนที่ตลิ่งชันนี่เองนะครับเนี่ยซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนตัวจริงซื้อบ้านดูโฉนดซื้อรถดูเล่มสีฟ้านะเพื่อนๆครับเล่มจริงเอกสารจริงชุดโอนครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบถ้วนเลยกุญแจสำรองมีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วก็กุญแจสำรองอยู่อยู่ข้างในนะครับอยู่ในซองนะฮะครับอันนี้คือ เอ่อคู่มือการใช้รถนะครับ เอ่อออกใบรับประกันให้คุณทุกคันเลยนะครับว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนนะครับ ตัดหน้าตัดกลางตัดหลังมีลายเซ็นผมครับชวลิตวริฒนานันท์กล้ารับประกันราคาซื้อคืนกล้ารับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันเลยนะครับซื้อที่นี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะครับโคตรน่าใช้เลยเพื่อนคันเบลิ่มเลยนะ HYUNDAI H-1 นะครับ มือเดียวเออรถสองมือนะครับเข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์สองแสนกิโลน่าใช้น่าเป็นเจ้าของนะครับอาหมุนอีกทีหนึ่งเพื่อความสบายใจนะฮะ คันใหญ่เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันภาษีถูกนะช่องเก็บของเยอะ ใช้แล้วคุ้มค่าเบาราคาไม่ต้องโดนหลอกโดนย้อมแมวนะครับเพื่อนๆครับนะครับ นะซื้อไปใช้เที่ยวปีใหม่ได้เที่ยวตรุษจีนได้เที่ยวสงกรานต์ได้ทุกของได้ไหว้พระได้นะครับ ทำงานได้ใช้กับโรงงานได้ นะฮะใช้ใน มินิมินิโรงงานได้นะฮะเข้า รีสอร์ทต่างๆทุกคนไปเที่ยวท่องเที่ยวฝรั่งได้นะฮะรีส่งรีสอร์ทได้หมดเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะคุ้มค่าจริงๆตอบโจทย์ถูกทุกข้อใครมารีบจัดไปเลยนะฮะสามแสนสามหมื่นแปดพันบาท ผ่อนห้าปีนะเดือนหนึ่ง แปดพันบาทเองมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน มีเงินเดือนเงินเข้าออกบัญชี หนึ่งหมื่นหกพัน บาทคุณมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับนะฮะปีสิบเอ็ดรถสวยมากนะฮะเอ้าเฮ้ยขับให้ดูหน่อยเดขับให้ดูหน่อย นะเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับเพื่อนๆครับ นะโอ้โหเพื่อนๆรถสวยมากเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบนะช่วยช่วยหยิบ มือถือเป็นโต๊ะให้หน่อยลูกค้ากำลังเอารถมาขายกัน ครับ อ่ะหมุนอีกรอบครับเพื่อนๆฮะ รถเกียร์ธรรมดานะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคันนี้วงเลี้ยวแคบมากเลี้ยวได้ให้ให้เบรกมือลงก่อนเดเบรกมือ เบรกมือลงก่อนเดเออ รถเกียร์ธรรมดาครับรถเกียร์ธรรมดาฮะ น่าใช้มากนะครับเพื่อนๆฮะ รถสวยนะฮะน่าจะนี่วงเลี้ยวแคบมากเลยเพื่อนๆวงเลี้ยวรถคันนี้แคบมากเลยเห็นรถตู้คันเบ้อเริ่มเลยวงเลี้ยวโคตรแคบเลยเนี่ย หมุนรอบตัวเราเลยนะเพื่อนๆฮะนะครับ วงเลี้ยวแคบมากและสีสันเต็มไม่ต้องทำอะไรเลยฮะคันนี้แบบผมดูเอง ซื้อเองขับลองขับเองดูเอกสารเองตรวจสอบเองเลยนะครับว่า perfect มากๆเลย สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทเหมือนได้เปล่าเลยเพื่อนๆฮะมาเอาไปเลยนะขออีกรอบนึง นะเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับนะครับเพื่อนๆครับ HYUNDAI H-1 เกียร์ธรรมดาปีสิบเอ็ดชอบมาเอาไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ให้จอดที่